ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการประยุกต์ใช้โครงสร้างข้อมูลแบบกราฟในงาน AI นะครับ โดยจะยกตัวอย่างหลักเป็นกราฟ Neural Network นะครับ หรือว่า GNN ครับ หัวข้อนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่า AI ทำงานได้ดีหรือไม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโมเดลอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจัดข้อมูลให้ AI ยังไงครับ ซึ่งกราฟเนี่ยเป็นหนึ่งในโครงสร้างข้อมูลที่ใช้กับข้อมูลจริงได้ดีที่สุดนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ทำไม Data Structure ถึงสำคัญนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่า AI เนี่ยเรียนรู้จากรูปแบบข้อมูลครับ ซึ่งถ้าข้อมูลที่ถูกจัดแบบไหน โมเดลก็คิดแบบนั้นครับ เช่นภาพเนี่ยจัดเป็นเซนเซอร์นะครับ CNN ใช้ได้ ส่วนภาษาเนี่ยจัดเป็นระดับคำนะครับ Transformation ใช้ได้ครับ ส่วนการตัดสินใจเนี่ยหรือว่า Tree Structure ครับ แต่ข้อมูลในโลกจริงเนี่ย เช่นคนเชื่อมคน สินค้าเชื่อมกับผู้ใช้ ธุรกรรมเชื่อมกับบัญชี มันเป็นความสัมพันธ์ครับ เพราะแบบนี้กราฟ Data Structure เลยเหมาะมากที่สุดเลยนะครับ กราฟต่อไปนะครับ กราฟคืออะไร กราฟคือจะแบ่งมาสองอันนะครับ ก็คือ node ตัวข้อมูลนะครับ เช่นผู้ใช้หนึ่งคนบัญชีหนึ่งบัญชี edge ก็คือความสัมพันธ์ เช่นเป็นเพื่อนโอนเงินอยู่ติดกัน เพราะกราฟเก็บความสัมพันธ์ได้แบบธรรมชาติครับทำให้ใช้อธิบายข้อมูลจริงได้ดีมาก ตัวอย่างเช่นโซเชียลเน็ตเวิร์กธุรกรรมบัญชี แล้วก็ภาพแบบซูเปอร์พิกเซลโมเลกุลต่างๆ เรียกเรียกได้ว่าข้อมูลเนี่ยมันเชื่อมกันใช้ได้กราฟได้หมดเลยนะครับ ต่อไปครับ GNN ทำงานยังไงGNN คือโมเดลที่ออกแบบมาแบบให้ทำงานกับกราฟโดยเฉพาะครับ หลักการสำคัญคือ message passing นะครับ ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ node จะส่งข้อมูลให้เพื่อนบ้านแล้วรวบรวมข้อมูลจากเพื่อนบ้านมาปรับตัวนะครับ ครับขั้นตอนก็คือ node เนี่ยเริ่มด้วยข้อมูลของมันเองแล้วก็ส่งข้อมูลให้ node ข้างๆแล้วก็รวมข้อมูลที่ได้จากเพื่อนบ้านแล้วก็อัปเดตตัวเองให้ฉลาดขึ้นแล้วก็ทำให้หลายครั้งก็จะเข้าใจบริบทรอบตัวมากขึ้นครับ เพราะงั้น GNN เลยเก่งในงานที่ต้องใช้ความสัมพันธ์ในการตัดสินใจครับ ต่อไปนะครับ งานจริงที่สี่ด้านที่ใช้ GNN นะครับ หนึ่งนะครับ Computer Vision Superpixel นะครับ แบ่งออกเป็นกลุ่มๆ แล้วทำเป็นกราฟ ช่วยให้ AI เข้าใจรูปร่างวัตถุได้ดีขึ้น แล้วก็ใช้ในงานการแพทย์ได้ด้วยครับ ต่อไปนะครับ Recommend Recommendation เช่นพวก TikTok หรือว่า YouTube นะครับ ก็ใช้กับพวกคอนเทนต์ผู้ใช้กับคอนเทนต์เนี่ยเป็น node ส่วนการดูการไลค์เนี่ยเป็น edge ครับ GNN จะหาผู้ใช้คนนี้คล้ายกับผู้ใช้คนไหนครับ เลยแนะนำได้แม่น ต่อไป Fraud Detection คนโกงมักทำงานเป็นเครือข่ายครับ GNN มองความผิดปกติของความเชื่อมโยงได้ดีมากครับ ช่วยธนาคารจับธุรกรรมที่เสี่ยงได้เร็วขึ้นครับ ต่อไปนะครับDrug Discovery อะตอมเป็น node ส่วนพันธะเป็น edge ครับ GNN ทำนายคุณสมบัติโมเลกุลได้ครับ เช่น เป็นพิษไหม ใช้ทำยาได้ไหม ต่อไปนะครับ การประเมินนะครับ ดูโมเดล GNN เนี่ยจะประเมินด้วย metric ทั่วไป เช่น accuracy แล้วก็ Precision Recall F1 score แล้วก็ ROC ขีด A AUC นะครับ สรุปสั้นๆเลยนะครับ Data Structure เท่ากับสิ่งที่ทำให้ AI เข้าใจข้อมูล ส่วนกราฟเนี่ยเป็นโครงสร้างที่แทนความสัมพันธ์ได้ดีครับ แล้วก็ GNN เนี่ยโมเดลที่ใช้ประโยชน์จากกราฟโดยตรง ถูกใช้จริงในหลายอุตสาหกรรมครับ เช่น Vision Finance แล้วก็ Bio ครับ ครับ ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้